สะกิดหน่อยดีบอกให้นั่งหน่อย
Do it, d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 o 알고 싶은 게 매일 너무나 넘쳐. 느껴봐야 할 것 또한 넘쳐. Yeah, babe. 매일 수백 번 상상하며 기다려왔던 그에게 do it you. 입 맞추는 순간 잠에서 깨 그녀처럼 전혀 다른 시공에 눈을 뜬다 해도 난 이렇게 떨리는 가슴을 믿어. 아직 모르는 세상을 내게 열어줘요. 아직 몰라도 될게 너무나 넘쳐. 감추려고 할수록 호기심 넘쳐. Yeah, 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 babe. 파란색 세상에서 꿈을 꾸어도 채울 수가 없어. 날아가겠어. 입 맞추는 순간 잠에서 깨 그녀처럼 전혀 다른 시공에 눈을 뜬다 해도 난 이렇게 떨리는 가슴을 믿어. 아직 모르는 세상을 내게 열어줘요. Grow up, grow up, grow up. 아직 모르는 세상을 내게.
I got a little pen, pick up the slack, you wasting time with the chit chat. You got some good or you got time to make it and lick it, take, take, take it. 설레요 두 내 맘은 지마치도 와 멋진 예감 타타 다가와 내 now.
매일 수백 번 상상하며 기다려왔던 세상에 do it you. 입 맞추는 순간 잠에서 깨 그녀처럼 전혀 다른 시공에 눈을 뜬다 해도 난 이렇게 떨리는 가슴을 믿어 아직 모르는 세상을 내게 열어줘요.
ขอเสียงปรบมือดังๆกับ เอส เอ็ม พี สาม ค่ะ โอ้โห cover มาหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะ ทรงผม แต่พี่เนี่ยก็จะบอกว่าไม่ต้องใส่วิกก็ได้หนูเอาคนนั้นน่ะข้างล่างเนี่ยมาเต้นได้เลยเนี่ยแหละ หนูเลยจ้ะสองคนกรี๊ดกันอยู่นะคะข้างล่างเนี่ยนะคะ
เขาต้องเขาต้องการหญิงล้วน
เอาเหรอ
เขาต้องการหญิงล้วน
ก็เห็นคนนี้ก็ใช้ได้เนาะ
อ๋อเหรอ
เออ
น้องเขาก็เป็นสาวผมสั้น
สาวผมสั้นเนี่ยเนี่ยใส่ใส่เอ่อเอ่อเข็มขัดสีเขียวเอ้ยเอ่ออะไรนะนาฬิกาสีเขียวอ่ะเออเห็นไหม
อ๋อ แกไปว่าเขาเดี๋ยวเขาดักตบหลังเวทีนะ
บ้าเราชื่นชมเนาะจุ๊บจุ๊บอ่ะแนะนำตัวค่ะ
เอออ่ะแนะนำตัวกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปานชนกสอนอาจ ชื่อเล่นชื่อพลอย cover เป็นแอมเบอร์ค่ะ
แกจ้างมาหัวเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพนาสนอัศวพิภพ ชื่อเล่นชื่อเชล cover เป็นคริสตัลค่ะ
นั่น พกมาห้าคนก็คุ้มนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอธิษฐาดิพยาธรชื่อเล่นชื่อตาล cover เป็นวิกตอเรียค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัทยาแดงวิรุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงโม cover เป็น เอ่อซอลลี่ค่ะ
เป็น กระคิดเขาว่าเป็นใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนาการสุจริตกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำค่ะ cover เป็นลูน่าค่ะ
อันนี้หน้ารูอ่ะ <laughs> น้องลูน่า
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร นี่ คนนี้คนต่อไปนะซูเปอร์แมนอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไปซูเปอร์เกิร์ลไปซูเปอร์เกิร์ลซูเปอร์เกิร์ล
แต่ซูเปอร์เกิร์ลอ๋อแต่นั่นคาวบอย
นู่นเนี่ยซูเปอร์แมนสองคนนั่นน่ะ
นั่นซูเปอร์เกิร์ลอ๋ออ่ะ
อ๋อเหรอวัน วันเดอร์วูแมน
SMP3 เดี๋ยวขอถามแอบนิดนึง มันคืออะไรอ่ะ
เอ่อ ขอแอบถามนิดนึงเรียงรูปประโยคใหม่ด้วย
ก็ S SMP3 ค่ะ มาจากโรงเรียนโสมาภานุสรณ์สาม
อ๋อนึกว่าจะเป็นอะไรกับ เอ็ม พี สาม ไม่ใช่ โอเคเข้าใจแล้วกรรมการโปรดเข้าใจด้วยขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทีมนี้ของเราด้วยนะครับทีม
นะคะ
SMP3 ครับ
เดี๋ยวไปรับเงินนะ ไปรับเงินนะจ๊ะ แล้วอยู่ต่อในงานเนาะเออชอบแบบ
เออ กี่เท่าไหร่เนี่ย
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้กรี๊ดต่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมไว้
ขอขอยืมก่อนนะเออเป็นหน้ามาเดี๋ยวมานั่งตรงนี้เลยนะให้ที่พิเศษ
เออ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  ขอเสียงต้อนรับพิชนีมีนักกนิตครับ เออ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 
เห็นไหม บาทเดียวเอง
เฮ้ยคราวหน้าเวลา เอ็ม บี เค ธนชาติ Kiss Cover Dance สองพันสิบเอ็ด ได้แก่
ยานอวกาศกำลังจะล่อนลงแล้ว ทีมนี้นะคะมีผู้ที่เป็นสมาชิก อยู่ในทีมห้าคน
ฮะ
นั่นก็คือทีมที่ ทีมที่ แปด ค่ะ SMP3 ที่ย่อมาจากชื่อโรงเรียนก็คือโสมาภานุสรณ์นั่นเอง
ขอแสดงความยินดียินดีด้วยนะครับ SMP3 นะฮะเหมือน
ยินดู
เอ็ม พี สาม เลย
อุตส่าห์ใส่วิกผมสั้นเป็นผู้ชายเห็นไหมไอ้เป็นเป็นน้องผู้หญิงเก๋ๆเออ
เออดูในแอปมาก แอปมาก แอมเบอร์
เอาแอปท่าถ่ายรูปด้วย
อ่าแอปใสๆหน่อยแอปใสๆในโลก อ่าแบ่งเพื่อนถือบ้างอ่าโอเค
เอาช่วยกันถือช่วยกันถือ เดี๋ยวคนสุดท้ายถือวิกอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
เพราะมีเพราะมีถ้วยด้วยอ่ามอบนะครับจากท่านประธานครับ
กับ เอ็ม บี เค ธนชาติเด็กไทยรวมพลังสร้างสรรค์นะคะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ SMP3 นะครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆด้วยครับ มาถึงรางวัล